มีครั้งหนึ่งที่ผมไปสัมภาษณ์งานสัมภาษณ์ผมว่าทำไมถึงมาสมัครเป็นเซลล์ผมตอบเขาว่าผมเกิดมาเพื่อเป็นเซลล์อะ ผมมั่นใจตัวเองมากเลยว่าผมทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากขายของ คุณยิ่งอยากได้เยอะคุณทำธุรกิจ100 ล้านคุณก็เจ๊ง100 ล้าน
ตั้งแต่เช้าจนค่ำชีวิตเราล้วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง บางคนเป็นผู้ผลิตสินค้า บางคนเป็นพนักงาน บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ แต่ทุกคนล้วนเป็นผู้ใช้สินค้าและบริการอย่างใดอย่างหนึ่งในทุกๆวัน จะเห็นว่าธุรกิจอยู่รอบตัวเรา ทั้งธุรกิจสินค้าอุปโภคบริโภค ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม ธุรกิจเสื้อผ้า ธุรกิจโฆษณา ธุรกิจค้าปลีก และอีกมากมาย สงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าทำธุรกิจอะไรถึงจะดี หรือทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้เกิดจากวิสัยทัศน์และความสามารถในการบริหารจัดการของคนคนหนึ่ง ที่เรียกว่า นักธุรกิจ
ชื่ออดิศักดิ์รักอริยพงศ์นะครับปัจจุบันก็เป็นนักธุรกิจทำเกี่ยวกับเครื่องดื่มนะครับ
อดิศักดิ์ รักอริยพงศ์นักธุรกิจหนุ่มไฟแรง กรรมการผู้จัดการบริษัททรัพย์อนันต์เยเนเรลฟู้ดจำกัด ผู้บริหารรุ่นที่ 2 ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มแบรนด์โมกุโมกุ กาแฟเพลียวคอฟฟี่ และผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มภายใต้แบรนด์เซเป้ที่มีการส่งออกไปจำหน่ายกว่า 37 ประเทศทั่วโลก
ก็จริงๆแล้วนักธุรกิจก็มีหลายแบบหลายสไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าหรือว่าให้บริการต่างๆอาชีพนักธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบริหารการจัดการซื้อขายขายอะไรประมาณนั้นถ้าเป็นคนที่ขายของหรือว่าผลิตสินค้าก็ต้องคิดในเรื่องในการพัฒนาสินค้าหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ คนขายก๋วยเตี๋ยวก็เป็นนักธุรกิจนะการมีการซื้อขายอะไรกันเกิดขึ้นอย่าไปมองว่าการขายอะไรเล็กน้อยไม่ได้เป็นนักธุรกิจนะเพราะจริงๆแล้ว นักธุรกิจหรือคนที่ทำการค้าก็ต้องมีการคำนวณคิดเรื่องต้นทุนคิดเรื่องค่าใช้จ่ายคิดเรื่องผลกำไรขาดทุนนี่ครับพอหลายๆ 3-4 อย่างนั้นรวมๆกันบวกๆกันแล้วเนี่ยก็เรียกว่าเป็นนักธุรกิจได้
นอกจากนี้เซเป้บิวตี้ดริงก์ยังได้รับรางวัล Taste 9 Innovative Award ในงาน Anuga 2009 ประเทศเยอรมนี ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้าอาหารที่สำคัญงานหนึ่งของโลก โดยเพียงไม่กี่ปี อดิศักดิ์สามารถนำพาธุรกิจของครอบครัวให้มีผลกำไรนับปีละพันล้านบาท
ธุรกิจเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ไปทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น ธุรกิจแต่ละธุรกิจเนี่ยเมื่อไปมีการไปตั้งโรงงานที่ไหนไปตั้งบริษัทที่ไหนก็จะเกิดการจ้างงานตามขึ้นมา อย่างเช่นของทรัพย์อนันต์เหมือนกันตอนนี้เรามีโรงงานอยู่ที่ปทุมธานีลำลูกกาคลอง 13เนี่ยก็ทำให้เกิดการจ้างงาน นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่รัฐบาลก็ออกมาบอกว่า มีโซนนิ่งโซน 1 โซน 2 โซน 3 เพื่อให้โรงงานเนี่ยออกไปอยู่ไกลจากกรุงเทพมากขึ้น เพื่อให้มีการกระจายรายได้ไปส่วนท้องที่ต่างๆ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ธุรกิจจะช่วยสังคมได้ในจุดนั้น เสน่ห์ของการเป็นนักธุรกิจเหรอ มันต้องเริ่มจากความชอบของตนเองนะว่าตนเองชอบอะไร ผมอาจจะพูดในมุมมองของตัวผมเองแล้วกันนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายบางอย่างที่รู้สึกว่าบางไอเดียที่เรารู้สึกว่า สินค้าตัวนี้หรือบริการนี้มันน่าจะตอบโจทย์ความต้องการบางอย่างของผู้บริโภค มันมีการท้าทายว่าไอเดียของเราเนี่ย มันขายได้จริงหรือเปล่า สาเหตุมาจากความสงสัยตรงนี้เราก็เลยลองคุยกับ ฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้พัฒนาสินค้าที่มีคุณสมบัติแบบนั้น อย่างเช่นเราผสมไฟเบอร์ช่วยการขับถ่ายทำให้เราไม่อ้วนอย่างเงี้ยฮะ มันน่าจะขายได้ สุดท้ายเราก็ลองเอาไฟเบอร์ที่ สกัดมาจากข้าวโพด พอทานแล้วทำให้เราช่วยระบายการช่วยระบบการขับถ่ายเนี่ย และสุดท้ายไอเดียเนี้ยก็ success ในตลาด อันนี้เป็นความท้าทายว่าสิ่งที่เราคิดสินค้าเราช่วยแก้ปัญหาให้ผู้บริโภคได้ เราสร้างสรรค์อะไรดีๆ หรือว่าสินค้าดีๆตอบโจทย์สังคมได้ ผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นนักธุรกิจนะ แต่ผมรู้สึกว่าตอนเด็กๆผมชอบที่จะขายของค้าขาย อยากขายของ อยากเหมือนมีร้านของชำขายนู่นขายนี่ แรกๆอาจจะแค่อยากมาช่วยงานของที่บ้าน พอช่วยไปช่วยมามันก็เริ่ม ลุ้นเริ่มอินไปเรื่อยๆ เราก็เริ่มคิดถึงเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของพนักงานหรือว่าลูกน้องมากขึ้น เพราะว่ามันมีอีกหลายชีวิตที่เขาไว้ใจเรา เขาพึ่งพา บริษัทอยู่นั่นคือแรงบันดาลใจแล้วสิ่งที่ทำให้เราอยากจะพยายามต่อไปเรื่อยๆ ถ้าทุกคนมาอยู่กับผมหรือว่ามาทำงานด้วยกันแล้วแบบชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้แรงบันดาลใจในการทำงานของผมมากกว่า ที่เป็นไอดอลของผมเขาเป็นทั้งศิลปินเขาเป็นทั้งนักธุรกิจนะฮะก็มีคนหนึ่งก็คือพี่จิกประภาสชลศรานนท์นะครับในเรื่องผลงานของเขาก็ตามแล้วก็มีความเป็น ศิลปินแต่งเขียนหนังสือแต่งเพลงก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับแล้วก็เป็นไอดอลเป็นแรงบันดาลใจผมรู้สึกว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆมันผ่านปัญหามันผ่านอุปสรรคมาเยอะถึงจะเรียกว่าสำเร็จ ตอนเด็กๆผม เรียนอยู่กุณฑีรุทธารามวิทยาคมแล้วหลังจากนั้นผมก็ไปต่อสายอาชีพก็คือไปต่อปวช.ที่พาณิชยการพระนครหลังจากจบปวช.แล้วผมก็ไป จบปริญญาตรีที่ ABAC เนื่องจากผมจบมาในเกรดเฉลี่ยที่ต่ำมากก็เลยคิดว่าเราน่าจะไปเรียนภาษาหรือทำอะไรให้เรามีจุดเด่นที่ต่างจากคนอื่นเพราะว่าถ้าผมเกรดเฉลี่ยต่ำต้อยขนาดนี้ไปสมัครงานสู้กับคนอื่นผมคงสู้ไม่ได้ก็เลยตัดสินใจไปเรียนภาษาที่ญี่ปุ่นและสุดท้ายก็เลยจบปริญญาโทที่ญี่ปุ่นมาจบมาใหม่ๆเนี่ยผมมั่นใจตัวเองมากเลยว่าผมทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากขายของจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่ผมไปสัมภาษณ์งานผมตอบกับคนที่เขาสัมภาษณ์ผมว่าทำไมถึงมาสมัครเป็นเซลล์ผมตอบเขาว่าผมเกิดมาเพื่อเป็นเซลล์อะแล้วผมก็รู้สึกว่าผมทำได้ดีกับจุดนั้นผมก็เลยเลือกมาสายนี้มาสายค้าขายมาสายเซลล์มาสายการตลาดแล้วก็เลยพอหลังจากนั้นก็เลยกลับมา ทำงานที่เมืองไทยอยู่พักหนึ่งแล้วก็เข้ามาช่วยงานที่บริษัทคุณพ่อ สินค้าทุกตัวที่บริษัทออกไม่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จผมภูมิใจกับทุก product ที่คิดออกมาผมเชื่อว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่มีงบการตลาด ที่เพียงพอหรือว่าเป็นรสชาติที่อาจจะยังไม่ถูกปากกับกลุ่มเป้าหมายของเราประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จอีกเรื่องหนึ่งแต่ความภูมิใจมันได้ตั้งแต่วันที่มันออกมาแล้ว การทำธุรกิจเนี่ยผมรู้สึกสนุกกับสิ่งที่คาดคิดเนี่ยอย่างเช่นว่าเราคาดว่าเราทำสินค้าตัวนี้การตลาดแบบนี้มันจะ success เราจะสินค้านี้ช่วยตอบโจทย์ของผู้บริโภคแบบนี้หรือว่าคนใช้แบบนี้และทุกอย่างถ้ามันเป็นไปตามที่เราคิดเนี่ยเราก็จะรู้สึกสนุก ตรงนั้นมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องใส่ความสนุกไปกับงานด้วยนะถ้าเราไม่มีความสนุกกับงานงานมันจะออกมาเฉื่อยมันก็จะเหมือนกับขอไปทีผมว่าทุกๆอาชีพนะไม่ใช่เฉพาะอาชีพนักธุรกิจอย่างเดียวถ้าเราสนุกหรือว่าเราทุ่มกับงานเต็มที่แล้วผลมันออกมาอย่างที่เราคิดเนี่ยเราก็จะรู้สึกสะใจอ่ะง่ายๆไม่ว่าจะทำอาชีพใดก็ตาม ปรัชญาของผมก็คือจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคนเราหรือว่าทุกอย่าง ต้องมีการเปลี่ยนแปลงธุรกิจวันนี้ดีไม่ได้แปลว่าอีก5ปีจะดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่คุณดีเนี่ยคุณต้องเปลี่ยน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะสายไปแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนักธุรกิจหรือคนทั่วไปพอทุกอย่างมันดีเราจะไม่อยากเปลี่ยนอะไรมันเพราะว่ามันดีอยู่แล้วจะเปลี่ยนทำไมแต่คุณจะเปลี่ยนมันต่อเมื่อมันไม่ดีแล้วแต่ถ้าคุณเปลี่ยนมันตอนนั้นน่ะมันอาจจะสายไปเพราะนั้นอยากจะบอกว่า ไม่มีอะไรแน่นอนวันนี้ดีคุณต้องหยุดอย่าหยุดคิดคุณต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆไม่อย่างนั้นคนอื่นพัฒนาเราเท่ากับตกลง
นักธุรกิจคือผู้ที่บริหารจัดการองค์ประกอบต่างๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรบุคคลเงินทุนวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตหรือสร้างบริการโดยคำนึงถึงความต้องการของผู้บริโภคปริมาณและคุณภาพรวมถึงวางกลยุทธ์ทางการตลาดทั้งการโฆษณาสินค้าหรือแม้แต่สถานที่ในการจัดจำหน่ายโดยมีหัวใจหลักอยู่ที่กำไรหรือผลประกอบการที่ดีการทำธุรกิจนั้นมีหลากหลายประเภทหลากหลายขนาดตั้งแต่ธุรกิจภายในครัวเรือนไปจนถึงธุรกิจขนาดใหญ่ในระบบอุตสาหกรรมแต่ในทุกๆส่วนของภาคธุรกิจย่อมมีการเชื่อมโยงกันไปจนกลายเป็นระบบที่สามารถขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจในระดับโลกได้ และนี่คือนักธุรกิจที่ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับระบบเศรษฐกิจของโลก
ผลิตภัณฑ์จะออกมาได้ก่อนอื่นมันต้องเริ่มจากไอเดียก่อนว่าเราอยากจะขายอะไรหรือว่าผู้บริโภคต้องการอะไรมีความต้องการไหนที่ยังไม่ตอบโจทย์ผู้บริโภคไหมแล้วเราก็พัฒนา Product หรือว่าสินค้าหรือบริการนะมาตอบโจทย์ผู้บริโภคนั้นมันก็จะสำเร็จจากนั้นถึงจะเริ่ม กระบวนการในการที่ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างอย่างเช่นผมยกตัวอย่างของ ที่บริษัทแล้วกันพอเรารู้แล้วเนี่ยว่าความต้องการของผู้หญิงเนี่ยเขาต้องการอะไรที่มาดูแลเรื่องความสวยความงามของเขาเขาต้องการคนไทยอยากผอมเอ๊ะเรามีอะไรที่ตอบโจทย์อันนี้ของลูกค้าได้บ้างก็เริ่มจากเอาไอเดียเนี้ยไปดูงานวิจัยต่างๆว่าทำอะไรหรือว่ามีอะไรที่ทานไปแล้วช่วยให้เขาผอมลงได้ไหม หรือว่าอย่างน้อยก็ไม่ช่วยให้เขาอ้วนขึ้นหลังจากนั้นก็จะมีการเอา สินค้าตัวนั้นเอาส่วนผสมมาลองผสมพอสินค้าออกมาเห็นผลจริงตอบโจทย์จริงก็อาจจะมีการมาชิมว่ารสชาติได้ไหมนี่คือขั้นตอนในการพัฒนาหลังจากนั้นเราก็จะมาพัฒนาเรื่องดูเรื่องฉลากดูเรื่องขวดนะครับแล้วก็ดูดีไซน์การผลิตแล้วก็การขายต่อไป ความยากครับผมว่ามันยากทุก step นะ 1. ความยากของactive ingredient หรือว่าสารอาหารที่เราใส่ไปช่วยได้จริงไหมนี่ก็ความยากระดับหนึ่งฉลากออกมาจะโดนใจผู้บริโภคไหม ความยากอีกระดับหนึ่งวิธีการขายราคาต้นทุนในการผลิตได้ไหมก็นี่อีกความยากระดับหนึ่งนอกจากนั้นปัจจุบันยังมีความยากอื่นๆอย่างเช่นถ้าเราจะไปขายอยู่ในห้าง ต้องมี budget ในการเป็นเขาเรียกว่าค่าแรกเข้าอันนั้นก็เป็นเรื่อง budget หรือว่าเงินทุนความยากระดับต่อไปก็คือแล้วเราจะมีเงิน มาทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ไหมถ้าไม่มีเงินโฆษณาประชาสัมพันธ์เราทำไงให้ Product เป็นที่รู้จักอันนี้ก็เป็นความยากระดับหนึ่งแต่ผมเชื่อนะว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นทุกอย่างก็สามารถหาทางออกของมันได้ ผมเชื่อว่า ไม่ใช่นักธุรกิจอย่างเดียวนะครับไม่ว่าเป็นอาชีพอะไร คุณสมบัติที่ดีก็คือคุณต้องเล็งเห็นของประโยชน์ในหน้าที่ของคุณในสิ่งที่คุณทำคิดถึงสังคม คิดถึงคุณธรรมเป็นนักธุรกิจก็ต้องคิดถึงว่าเราต้อง ดูแลผู้บริโภคยังไงลูกค้าเรายังไงสินค้าถ้าดีไม่ต้องประชาสัมพันธ์มากก็ขายได้แต่สินค้า ที่ไม่ดีประชาสัมพันธ์ยังไงก็ขายยาก อีกส่วนหนึ่งก็คือ เราต้องจริงใจจริงใจกับผู้บริโภคจริงใจกับพนักงานส่วนเหล่านี้จะทำให้เรา ทุกๆคนที่ทำงานร่วมกับเราหรือว่าผู้บริโภคเองก็จะสัมผัสได้ว่าสิ่งที่เราทำมาจากความตั้งใจในการที่จะทำสินค้าหรือว่าบริการที่ดีสู่สังคม การประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจก็คือแน่นอนต้องมาจากรายได้แล้วก็หลังจากนั้นคุณแบ่งปันอะไรให้สังคมหรือเปล่าการประสบความสำเร็จในการทำทุกอาชีพก็คือทำแล้วมีความสุขทำอาชีพใดไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจตำรวจทหารครูราชการใดๆทำแล้วไม่มีความสุข ชีวิตส่วนหนึ่งเกินครึ่งของเวลาที่เราตื่นมันอยู่กับงานเราก็จะไม่มีความสุขในชีวิตแล้วผมก็เชื่อว่าไอ้จุดนั้นแหละมันจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จในด้านส่วนตัวด้วยเหมือนกันถ้าแล้วงานก็จะไม่ออกด้วยหมายถึงว่างานเราก็จะไม่สามารถ สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาได้ สเกลผมว่าไม่น่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมาถึงแล้วจะต้องมีธุรกิจปุ๊บใหญ่เลยอย่างตัวผมเองก็เริ่มจากการขายข้าวโพดคั่วอยู่ข้างถนนเหมือนกันถ้าเรามีความตั้งใจและรู้ว่าเราถนัดอะไรมีใจฝักใฝ่ในสิ่งที่คุณชอบเนี่ยมันก็จะเป็นมันก็เป็นธุรกิจได้อยู่แล้วสิ่งที่คุณ ชอบเนี่ยผันยังไงให้มันมาเป็นเงินได้ถ้าเราพูดถึงเรื่องตัวเงินเป็นหลักนะแต่ก็ผมก็ยังเน้นนะว่าเอาความสุขของการทำงานเป็นหลักมากกว่าเรื่องเงิน ในแง่ถ้าพูดตรงๆว่าในแง่ของการเป็นเจ้าของกิจการอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็มีข้อดีและข้อเสียของมันข้อดีข้อแรกคุณอาจจะทำอะไรอย่างใจคิดได้มากกว่าพนักงานแต่ ข้อเสียของมันก็คือคุณจะไม่สามารถปล่อยวางบางอย่างได้เลยอย่างเช่นถ้าธุรกิจของคุณไม่ดีหรือว่าธุรกิจของคุณเริ่มมีปัญหาเนี่ยคุณอาจจะนอนไม่หลับก็ได้คุณจะคิดถึงเรื่องงานอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าคนอีกข้างหลังอีกหลายคนเนี่ยถ้าเราทำไม่รอดภาระหรือว่า เราแบกรับความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้นแล้วเราจะไปตอบกับลูกน้องเราไงในวันที่บริษัทมันไปไม่รอดแต่ถ้าเราเป็นพนักงานวันไหนบริษัทไม่รอดเราก็ย้ายงานไปทำอย่างอื่นผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วการเป็นนักธุรกิจหรือเป็นเจ้าของอาจจะไม่ได้แปลว่าสิ่งที่สูงสุดนะแต่ทำยังไงก็ตามให้ตัวเองมีความสุขกับการทำงานนั่นต่างหากที่ผมรู้สึกว่าจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับการใช้ชีวิตนะ การเป็นนักธุรกิจมันเป็น high risk high return ถ้าได้ได้เยอะแต่ถ้าเจ๊งเจ๊งเยอะเหมือนกันนะคุณยิ่งอยากได้เยอะคุณทำธุรกิจ100 ล้านคุณก็เจ๊ง100 ล้านคุณทำธุรกิจพันล้านคุณก็เจ๊งพันล้านเพราะนั้นยิ่งทำเยอะเวลาล้มล้มดังเพราะนั้นทุกอาชีพมีความเสี่ยงมีความกดดันมีปัญหาของการทำงานของมันนักธุรกิจก็มีอาชีพในความเสี่ยงตรงนั้นเหมือนกันเพราะนั้น ต้องตัดสินใจดีๆว่าเราอยากจะทำอาชีพอะไรเน้นเหมือนเดิมว่าก่อนที่จะเลือกอาชีพนะครับต้องเริ่มจากความชอบถ้าเราชอบมันแล้วเนี่ยเราจะทำมันได้ดี
ชื่อณัฐพล เวสารัชวิทย์นะครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย คณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาผู้ประกอบการครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีรายได้ที่ดีหรือรายได้ที่มากนะครับ บางทีเราเปิดธุรกิจเองตัวเองเนี่ยหรือว่าเปิดร้านเล็กๆ เพื่อเป็นนายตัวเองนะครับ บางทีก็เป็นช่องทางในการสร้างรายได้ที่ดีกว่าการทำงานประจำครับผมแล้วก็จะได้ทำตามสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบนะครับ อาจจะไม่ต้องเป็นธุรกิจที่ใหญ่มาก แต่ว่าก็สามารถมีรายได้แบบเลี้ยงให้ธุรกิจมันรันไปได้ครับผม โดยส่วนตัวผมสนใจเกี่ยวกับทางด้านรถยนต์นะครับก็อาจจะทำเป็น นายหน้าซื้อขายรถยนต์ซื้อมาขายไปหรือว่าดีลให้ลูกค้ากับผู้ขายมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็กินเปอร์เซ็นต์ตรงส่วนนายหน้าอะไรทำนองนี้ครับ
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอกชัยอภิศักกุลนะครับเป็นคณบดีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สำหรับคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับเราก็มีการเรียนการสอนเนี่ยตั้งแต่ระดับปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีเฉพาะระดับปริญญาตรีอย่างเดียวเนี่ยเราก็มี10สาขาให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาพื้นฐานที่มีความจำเป็นสำหรับทุกๆภาคส่วนของธุรกิจอย่างเช่น finance marketing การจัดการนะครับเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ธุรกิจ logistics เรื่องของ operation management หรือว่าการบริหารการผลิตเรื่องของการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศหรือว่าที่สำคัญสำคัญเช่นสาขาผู้ประกอบการพวกนี้ก็เป็นสาขาหลักๆในระดับปริญญาตรีของเรานะครับ ทุกๆสาขาในคณะบริหารธุรกิจเนี่ยสามารถเลือกเรียนได้โดยรวมๆแล้วเนี่ยเขาจะมีความเข้าใจในเรื่องธุรกิจในทุกส่วนเลยไม่ใช่เฉพาะสาขาที่เขาเลือกแต่เพียงอย่างเดียวเราสอนให้เขาหมดบางคนเนี่ยอาจจะอยากจะออกมาทำการตลาดจบมาแล้วเป็นนักการตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ตามบริษัทนะครับก็อาจจะเป็นผู้มืออาชีพบางคนก็อาจจะอยากมาเป็นผู้ประกอบการก็ได้นะอยากมาเป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะต้องเลือกบางสาขา
ชื่อนางสาวธีรณีนินสลับนะคะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคณะบริหารธุรกิจสาขาผู้ประกอบการค่ะ สำหรับสาขาผู้ประกอบการนะคะในชั้นปีที่1เนี่ยก็จะเรียนเป็นพวกตัวเลขก่อนพวก stat ตัวเลขง่ายๆแล้วก็จะมีเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ1อย่างเงี้ยค่ะคือพื้นฐานทั่วไปส่วนเมื่อขึ้นมาชั้นปีที่2เนี่ยก็จะเป็นเน้นหนักขึ้นก็จะมาเป็นพวกบัญชีการตลาดการเงินส่วนพอเป็นปีที่3เนี่ยก็จะเป็นการเรียนควบคู่ไปกับการฝึกงานนะคะสำหรับเรียนที่3ก็คือเนื้อหาจะเข้มข้นขึ้นเป็นพวกแบบการเงินอาจจะมีวิชาโทที่ให้เราเลือกเรียนเองแล้วก็จะเป็นวิชาเอกของสาขานะคะเช่นการจัดการธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเน้นให้เราเป็นผู้ประกอบการว่าเราจะสามารถจัดการธุรกิจยังไงนะคะรวมถึงในการเริ่มเขียนแผนธุรกิจที่จะทำในอนาคตนะคะก็คือจะเริ่มในชั้นปีที่3ขึ้นไปพอถึงชั้นปีที่4เนี่ยก็จะเป็นการเริ่มทำธุรกิจจริงคือในนักศึกษาเนี่ยต้องเขียนแผนแล้วก็ไปนำเสนอนะคะแล้วก็ทางมูลนิธิเนี่ยคือหนูเป็นนักศึกษาทุนเขาจะมีงบในการทำธุรกิจมาให้แล้วก็ดูว่าแผนของเราเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนถ้าแผนโอเคผ่านนะคะก็คือแผนเนี้ยจะได้เป็นเหมือนกับธุรกิจของห้องอะค่ะคือเหมือนกับเป็นธุรกิจจำลองขึ้นมาที่ทุกคนในห้องร่วมกันทำ
ผมอาจารย์ดรธีรินทร์ วานิชเสนีเป็นอาจารย์ประจำของคณะบริหารธุรกิจการเรียนบริหารธุรกิจเนี่ยนะครับมันจะต้องมี logic นะครับจริงๆแล้วก็มีทั้งการเรียนในเชิงทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ก็ควรจะต้องเรียนทางคณิตมีความรู้คณิตศาสตร์ด้วยงานที่2นะครับ ที่เราจะต้องเตรียมตัวมานะครับถ้าให้ดีเนี่ยเรื่องของภาษา ถ้าคุณมีความรู้ทางด้านเรื่องของ วิทยาศาสตร์บ้างก็จะดี คุณก็จะได้รู้ว่าธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการ เพราะว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยการเรียนบริหารธุรกิจเนี่ยหัวใจมันอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ และก็นวัตกรรมทางธุรกิจ
เราไม่จำกัดสายการเรียนครับคือคณะบริหารธุรกิจเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เป็นสังคมศาสตร์คนที่จบทั้งสายวิทย์และก็สายศิลป์นะครับสามารถเข้ามาเรียนได้คนซึ่งเด็ก2กลุ่มนี้เนี่ยความจริงแล้วเข้ามาเรียนเนี่ยเขาก็จะปรับตัวเขาเองคนที่อาจจะไม่ชำนาญในเรื่องของการบวกลบคูณหารบ้างนิดหน่อยกลุ่มที่เรียนแต่เรื่องคำนวณมาเป็นหลักพอมาเจอกลุ่มสายศิลป์ก็จะเห็นได้ว่าเขาอาจจะต้องใช้ทักษะในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ต้องมีความละเอียดอ่อนเพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึงนะมันถึงจะทำธุรกิจประสบความสำเร็จเด็ก2กลุ่มนี้เราให้เรียนด้วยกันแล้วเขาก็จะเบลนผสมผสานเข้าหากันเองเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ
สำหรับผู้ที่สนใจการเป็นนักธุรกิจมีตัวอย่างสถาบันที่เปิดสอนดังนี้ครับ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย นอกจากนี้ยังสามารถดูข้อมูลสถาบันต่างๆที่เปิดสอนได้จากเว็บไซต์ TruePlookpanya ครับ
อย่างแรกก็น่าจะมีความกระตือรือร้นนะครับอย่างข่าวสารปัจจุบันอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรารู้อย่างเช่นเดี๋ยวนี้ก็จะมีราคาทองคำที่ปรับตัวลดลงก็คือรู้ให้ทั่วๆรู้ให้กว้างๆครับแบบว่าใครพูดถึงเรื่องอะไรก็รู้อย่างล่าสุดนี้ CP ก็เพิ่งไปซื้อแมคโครก็คือข่าวเกี่ยวกับทางด้านแวดวงธุรกิจก็ควรจะติดตามไว้ครับผมเราเข้าถึงแหล่งข้อมูลก็จะได้เปรียบคนอื่นมากครับในส่วนนี้
อยากจะแนะนำว่าน้องๆเนี่ยควรจะทุ่มเทความมุ่งมั่น เวลาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอในเรื่องที่ตัวเองสนใจและเรื่องที่ตัวเองรักการทำงานในปัจจุบันเนี่ยเราต้องการคนที่ดีที่สุดอยู่เสมออย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้คนที่เก่งที่สุดในเรื่องการตลาดเขาก็ต้องมาจากการทำงานอย่างทุ่มเทที่สุดดีที่สุดแล้วก็คนนั้นก็คงจะต้องมีจิตวิญญาณหรือมีความชอบในงานนั้นว่าถึงไปถึงจุดนั้นได้
การจะเป็นนักธุรกิจมันต้องเริ่มจากความชอบของตนเองพอรู้ความชอบคุณจะเปลี่ยนความชอบของคุณให้มาเป็นเงินได้ยังไงคุณต้องมีความมุ่งมั่น มีความรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำจริงใจในการทำงานไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร คุณต้องมีความจริงใจใส่เข้าไปด้วยการจะประสบความสำเร็จมันไม่ยาก เพราะว่าไฟมันจะเผาคุณตลอดเวลาคุณจะนอนอยู่เฉยๆไม่ได้ไฟต่างๆเหล่านี้มันจะเผาให้คุณออกไปทำอะไรบางอย่างให้ไปถึงจุดหมายนั่นเอง
มีความภูมิใจครับที่ว่าสามารถสร้างธุรกิจขึ้นมาได้ด้วยตนเองแล้วก็สามารถมีรายได้จากธุรกิจที่เราสร้างขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปเป็นลูกน้องหรือลูกจ้างใครเหมือนเป็นนายตัวเองเนี่ยครับก็มีความภูมิใจในจุดนี้
สำหรับความสุขที่เห็นก็คือลูกค้าของเราเนี่ยเอาสินค้าของเราไปใช้หรือมาใช้บริการของเราแล้วเขามีรอยยิ้มกลับไปแสดงว่าเขามีความสุขกับสิ่งที่เรามอบให้ก็โอเคว่าเราประสบความสำเร็จแล้วคือกำไรถ้าถามว่าได้ไหมก็ต้องได้บ้างแต่ว่าสิ่งที่โอเคที่สุดก็คือผลตอบรับจากลูกค้าที่มารับบริการจากเรา
สำหรับตัวผมเองความภูมิใจก็คือว่าเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของภาคธุรกิจและทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยมีประโยชน์ต่อประเทศชาติอีกอันหนึ่งก็คือการทำธุรกิจแบบคำนึงถึงสังคมเรามองเฉพาะผู้ถือหุ้นไม่ได้แล้วณปัจจุบันนี้เราต้องมองทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราด้วยนั่นแหละครับคือความยั่งยืนที่แท้จริงแล้วเราก็จะมีส่วนหนึ่งเรามีความภาคภูมิใจในการเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศ
สิ่งที่ทำให้ผมภูมิใจ ทำยังไงก็ได้ให้พนักงานมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทำให้คนที่เขาเชื่อเราเขาทำงานอยู่กับเราเจริญขึ้นได้ผมภูมิใจเมื่อธุรกิจเรามีกำไรเรามีรายได้เราได้แบ่งปันอะไรให้สังคมผมรู้สึกผมภูมิใจ วันที่คุณตายไปคุณก็เอาตังค์ไปไม่ได้แต่ถ้าคุณได้สร้าง ความทรงจำดีๆในการให้ผมเชื่อว่าตรงนั้นน่าจะเป็นความสุขของการเป็นนักธุรกิจหนึ่งคน
ถึงแม้นักธุรกิจจะเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจ แต่หากขาดซึ่งผู้บริโภค ธุรกิจก็คงอยู่ไม่ได้เช่นกัน การเป็นนักธุรกิจที่ดีจึงไม่ใช่แค่การแสวงหาผลกำไรเพียงอย่างเดียว แต่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ผู้บริโภคควรจะได้รับ ทั้งด้านคุณภาพและความพึงพอใจในสินค้าและบริการต่างๆ ด้วยเช่นกัน เพราะสิ่งต่างๆ เหล่านี้ย่อมส่งผลถึงความยั่งยืนของธุรกิจด้วยนั่นเอง